สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพบกันต่อนะฮะกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อิสลาม นะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องราวของมูซาบินนุเซรกับการพิชิตดินแดนสเปนพี่น้องดินแดนสเปนเป็นที่รู้กันนะในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยว่าเป็นดินแดนที่ปกครองด้วยกับ คริสเตียนนะ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้เนี่ยการปกครองด้วยกับ ทางยุโรปทางคริสเตียนเป็นหลักเนี่ยนะหลังจากที่อิสลามได้ปกครองมาเป็นระยะเวลา800ปีนะ ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่92ที่มูซาบินนุเซรได้ไปพิชิตเนี่ย นะจนผ่านเวลานั้นจากนั้นมาเนี่ยประมาณ800ปีอยู่ในภายใต้การปกครองของอิสลามแล้วก็ได้เสียเมืองสุดท้ายเมืองกอรนาตอนะ ด้วยกับการ มาตีคืนของพวกคริสเตียนนะซึ่งเรื่องราวของเมืองนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์ให้เราได้เรียนรู้อย่างมากมายที่สำคัญคือ เมืองอันดาลุสเนี่ยหรือว่าสเปนเนี่ยเป็นเมืองที่ ยิ่งใหญ่ในยุคของการปกครอง ในยุคดาวละอุมวียะห์ และอิสลามให้ความสำคัญอย่างมากในการพิชิตเมืองนั้นมูซาบินนุเซร ซึ่งเป็น แม่ทัพที่มีความเก่งแล้วก็ได้รับการไว้วางใจจากคอลีฟะห์วะลีดบินอับดุลมาลิก นะมูซาบินนุเซรได้มองว่า สเปนเนี่ยเป็นดินแดนที่ อะไรฮะผู้คนกำลังโดนกดขี่ข่มเหงแล้วก็อยู่ในการปกครอง ของยิวที่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะมีการขูดรีดมีการกดขี่กัน มูซาบินนุเซรก็เลยมองดูว่าอันนี้เป็นโอกาสของเราที่เรา จะเข้าไปเอาอิสลามไปเผยแพร่ในดินแดนนั้นและมูซาก็ได้ ตามระเบียบนะว่าต้องขออนุญาตทางคอลีฟะห์ได้ส่งจดหมายไปหาคอลีฟะห์วะลีดบินอับดุลมาลิกแล้วขออนุญาตวะลีดว่าขออนุญาตในการพิชิตดินแดนนั้น มูซาได้ มอบภาระตรงนี้เนี่ยให้กับตอริกบินซียาด ซึ่งเป็นแม่ทัพที่เป็นที่รู้กันว่าเขาเป็นคนที่มีความ กล้าหาญ แล้วก็มีความเหมาะสมในการเป็นแม่ทัพนะและมูซาบินนุเซรมีความไว้วางใจเขามากตอริกได้ จัดกองทัพไป นะ ในกองทัพ 7,000 คนนะตอริกได้สามารถที่จะ ข้ามทะเลไป นะด้วยกับการจัดกองทัพเรือ นะ จัดเรือ ข้ามทะเลไปนะแล้วก็ข้ามไป ลงอยู่ในภูเขาตรงภูเขาที่ชื่อว่าญะบันตอริก ซึ่งญะบันตอริกเนี่ยเป็นชื่อที่ถูกตั้งมาหลังจากที่ตอริกบินซิยาดได้ ข้ามไปแล้วแล้วก็ ไปปักหลักกองทัพ 7,000 คนเนี่ยอยู่ที่นั่น ตอริกได้ข้ามทะเลไปแล้วไปอยู่ที่ภูเขาญะบันตอริกเนี่ยในปีฮิจเราะห์ศักราชที่92แล้วก็ เขาได้ อยู่ที่ภูเขารอจนกองทัพมาได้ครบถ้วนเขาก็ทำการ คุตบะห์หรือว่าทำการ ปลุกขวัญกำลังใจ ให้กับกองทหารซึ่งเป็นการปลุกขวัญกำลังใจให้เขาได้มีความฮึกเหิมมีความ อยากในการที่จะให้อิสลามเนี่ยเข้า มาสู่ดินแดนที่เป็นดินแดนสเปน พอเวลาตอริกบินซิยาดได้ข้ามทะเลมาเนี่ยนะในขณะนั้นเนี่ยเจ้าเมืองสเปนที่ชื่อว่าลาดริก ได้รู้ว่าตอริกได้ข้ามมาที่เมืองเขา เขาก็เลยรีบจัดกองทัพที่ยิ่งใหญ่เลยนะจัดกองทัพจำนวน 100,000 คน นะ จำนวนเท่าไหร่ฮะ จำนวน 100,000 คนจัดกองทัพ 100,000 คนมาเพื่อมาจัดการกับอะไรฮะกับ กองทัพของตอริกบินซิยาด ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกองทัพของตอริกบินซิยาดมีจำนวนเพียงแค่ 12,000 คน หลังจากที่ ได้มีกำลังเสริมมาอีก 5,000 คนในตอนแรกเนี่ยพามา 7,000 คน แล้วก็ตอริกบินซิยาดก็ขอกำลังเสริมมาพอเรารู้ว่ากองกำลังของศัตรูเนี่ยมีจำนวนมากก็ ขอกำลังเสริมมาพี่น้องฮะ เราเห็นอยู่ว่ากองทัพศัตรูเนี่ยมีอยู่ 100,000 แต่กองทัพมุสลิมมี 12,000 ประมาณว่า ต้องต่อสู้1-9 ซึ่งเป็นนะฮะเป็นสิ่งที่ มันห่างกันเหลือเกินแต่ว่า ความมั่นใจนั้นเพราะว่าชัยชนะนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ ความกล้าหาญมันเต็มเปี่ยมไปในหัวใจของบรรดามุสลิม ที่ปัจจัยต่างๆนั้นเนี่ยมันทำให้เขาได้เห็นว่าเขาจะได้รับชัยชนะ เพราะอะไรฮะพี่น้อง มุสลิมเราเนี่ยต่อเวลาทำการต่อสู้เนี่ยเราต้องการสองสิ่ง ไม่อย่างหนึ่งก็อย่างสอง ก็คือหนึ่งคือได้รับชัยชนะ นะสองได้รับชะฮาดะห์ก็คือได้รับการ ตายชะฮีด เพราะฉะนั้นปัจจัยที่มันจะทำให้มุสลิมมีความฮึกเหิมในการต่อสู้เนี่ยมันมีเยอะและอย่างเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยในสงครามครั้งนี้เนี่ย ได้มีการดูลาดเลามาแล้วมีการดูมาแล้วว่า ในกองทัพของลาดริกในกองทัพของสเปนเนี่ยก็มีคนที่เป็นกองทหารที่ไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะต่อสู้หมายความว่า เขาโดนกดขี่ข่มเหงล้วนอยู่ในชนชั้นที่เหมือนกับเป็นชนชั้นที่เป็นอะไรฮะเป็นคนรับใช้ถามว่าความต้องการในการที่จะอิสลาม มาปลดแอกพวกเขาอิสลามมาทำให้พวกเขาเนี่ยได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความต้องการอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น ศัตรูไม่ได้มีจิตวิญญาณในการต่อสู้ แล้วก็กองทหารเนี่ยหรือว่าประชากรในเมืองนั้นเนี่ยซึ่งมีทั้งประชากรนั้นก็ มีกองทหารด้วยเขาก็ไม่ได้มีความพอใจกับเจ้าเมืองที่กำลังเป็นอยู่ปัจจุบันเพราะอะไรเพราะเขาโดนกดขี่ข่มเหงเขาโดนการวางแผนการบริหารที่มีการเอารัดเอาเปรียบเพราะฉะนั้น อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ให้มุสลิมเนี่ยได้รับชัยชนะในสงครามครั้งนี้ถึงแม้ว่า มุสลิมจะ มีจำนวนน้อย <coughs> และสุดท้ายละดริกนะก็ เสียชีวิตด้วยการ จมน้ำนะ ตอริก นะได้สามารถที่จะพิชิตเมืองอิชบิเลีย แล้วก็เมืองกุรตุบะห์นะให้อยู่ภายใต้การปกครองของมุสลิมตอริกบินซียาดได้ทำให้คนในเมืองนั้นเนี่ยได้รอดพ้นจากการถูกกดขี่ข่มเหงรอดพ้นจากความหวาดกลัวแล้วเขาก็ดำเนินไปในการ พิชิตเมือง นะพิชิตเมืองต่างๆจนกระทั่งเขาสามารถที่จะไปเยือนเมืองตุไลตอละ นะที่เป็นเมืองหลวงของสเปน สามารถพิชิตเมืองได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องมีการทำสงคราม เพราะฉะนั้นตอริกบินซียาดได้สามารถได้รับความสำเร็จในการพิชิตดินแดนนั้น มูซาบินนุเซรที่เป็นแม่ทัพที่มีความเก่งนะให้ความไว้วางใจกับตอริกเขาเห็นว่าตอริกได้ทำการพิชิตเมืองดินแดนที่สำคัญได้มูซาจึงจัดกำลังเสริมนะ ตามมาเวลาเขารู้ว่าตอริกได้รับชัยชนะเนี่ยมูซาก็จัดกำลังเสริมตามมาเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะ มาเติมเต็ม มาช่วยกันในการพิชิตดินแดนที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ นะและมูซาก็เป็นคนที่อะไรเป็นคนที่มาดูแลมาบงการในการได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะ มูซาบินนุเซรสามารถที่จะ พิชิตดินแดนอีกหลายดินแดนที่เป็นดินแดนของสเปนเมืองกินยูนเมืองกอสตาลาเมืองอาร์โกนเมืองกอตาลูนียาแล้วก็เมืองอีกหลายเมืองมากมายไม่ว่าจะเป็นเมืองที่ใหญ่ๆนะบางเมืองก็ยอมจำนนกับกองทัพของมูซาบินนุเซรกองทัพของตอริกบินซียาด โดยที่ไม่ต้องมีการต่อสู้จนกระทั่ง สเปนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะก็ อะไรฮะอยู่ภายใต้การปกครองของ ผู้นำอิสลาม ยกเว้นนะเพียง เมืองเล็กๆเพียงไม่กี่เมือง นะที่เป็นเมืองที่อาศัยอยู่ในดินแดนภูเขา นะในทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โดยที่ คนเหล่านี้เนี่ยก็คือบรรดาผู้นำของกลุ่มชนของกูดเนี่ย นะ ที่เขาได้หลบหนีไปเป็นที่รู้กันนะพี่น้องถ้าหากว่าเรามองในสภาพของการสู้รบ ในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในดินแดนแถบตะเข็บชายแดนในดินแดนชนกลุ่มน้อยของพม่าเนี่ยชนกลุ่มน้อยเหล่านั้นเนี่ยคือเป็นชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ตามภูเขา แล้วการสู้รบในดินแดนภูเขาเนี่ยนะแน่นอนนะยุทธศาสตร์ของคนที่อยู่ในดินแดนเนี่ยเขาย่อมมีการวางแผนไว้อย่างดีแล้วการต่อสู้ในแดนภูเขาไม่เหมือนการต่อสู้ในลานกว้าง ในลานกว้างในกองทัพมาเผชิญกัน แต่ในแดนภูเขาเนี่ยคุณจะมีจำนวนนับหมื่นนับแสนอะไรก็ตามแต่คุณก็เดินไปได้เพียงแค่ช่องแคบ นะการต่อสู้ก็จะเป็นเพียงแค่ในช่องแคบเพราะนั้นการพิชิตหรือว่าการจัดการกับชนกลุ่มน้อยที่อยู่ตามดินแดนภูเขาเนี่ยจึงเป็นเรื่องยากนะตั้งแต่ในยุคก่อนจนกระทั่งในยุคปัจจุบันเนี่ยจึงเป็นที่รู้กันปัจจุบันในประเทศเยเมนที่ นะต้องทำการต่อสู้กับพวกกบฏฮูซี แล้วก็จะต้องทำการ อะไรฮะต้องทำการจัดการด้วยความยากลำบากเพราะอะไรฮะเพราะชนเหล่านี้เนี่ยเขาได้ยึดดินแดนในดินแดนภูเขาเอาไว้จึงทำให้การจัดการเนี่ยยากลำบากนะเหมือนกันนะดินแดนพม่าที่มีชนกลุ่มน้อยเยอะก็คือนะฮะก็คือชนที่เป็นคนที่ ไปใช้ดินแดนในแถบดินแดนภูเขาในการเป็นอยู่ การโจมตีจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะโดยเฉพาะในยุคก่อน แม้แต่ในยุคนี้ก็ตามนะพี่น้อง หลังจากที่มูซาบินนุเซร พร้อมกับการช่วยเหลือของตอริกบินซียาดสามารถที่จะ พิชิต ดินแดนสเปนได้ นะก็ได้ มีข่าวการตายการเสียชีวิตของ คอลีฟะห์นะ พี่น้องครับ ใน การพิชิตดินแดนที่เราได้คุยกันผ่านมาเนี่ย ทำให้เราได้เห็นว่าในยุคของวะลีดบินอับดุลมาลิกเนี่ยเป็นยุคที่มีการขยายอาณาจักรดินแดนไปอย่างมากมาย นะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าวะลีดจะไม่ได้เป็นคอลีฟะห์ที่ เป็นใช้ระยะเวลาในการปกครองอย่างยาวนานแต่ว่าเป็นยุคที่มีความรุ่งเรืองนะเป็นยุคที่น่าชื่นชม แล้วก็เป็นยุคที่เราเห็นการขยายอาณาจักรเป็นยุคที่เราเห็นการปกครองที่มีการขยายอาณาจักรไปอย่างกว้างขวางนะซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ด้วยความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อมาก็ด้วยความสามารถของ ผู้ที่คอยช่วยเหลือท่านวะลีดที่ เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจในการทำงานศาสนา แล้วก็เป็นแม่ทัพนะที่มีการได้รับการ ไว้วางใจ และปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยนะในการที่วะลีดประสบความสำเร็จในการขยายอาณาจักรในยุคของเขาเนี่ยก็คือ อะไรฮะคือสิ่งที่พ่อเขาได้ทำไว้ก็คือสิ่งที่อับดุลมาลิกบินมารวาน ได้ทำไว้ก็คือการแก้ไขปัญหาภายในได้ทั้งหมด เลยทำให้วะลีดสามารถที่จะคิดต่อถ้าเราย้อนกลับไปนะพี่น้องย้อนกลับไปในยุคของท่านอบูบักรท่านอุมัร ท่านอุสมานท่านอาลีนะก็เราจะเห็นว่าท่านอบูบักรท่านอุมัรเนี่ยเป็นคนที่ทำไม สมัยท่านอบูบักรเนี่ยต้องคอยจัดการปัญหาภายในหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตจนกระทั่งว่าอาณาจักรเนี่ยมีความนิ่ง สมัยท่านอุมัรสมัยท่านอุสมานมีการขยายอาณาจักร นะมีการแผ่ขยายอาณาจักรออกไป เพราะเวลาสมัยท่านอุสมานบินอัฟฟานเนี่ยการปกครองท่านระยะเวลา12ปีเนี่ยมีการขยายอาณาจักรออกไปเยอะมากเพราะอะไรฮะเนื่องจากความสงบความนิ่งที่ท่านอบูบักรและท่านอุมัร ได้ทำเอาไว้แต่พอเวลาท่านอุสมานได้ถูกสังหารด้วยกับใครด้วยกับ คอวาริจ เลยทำให้เกิดปัญหาภายในเกิดขึ้น ตรงนั้นเนี่ยปัญหาภายในตรงนั้นเนี่ยทำให้ท่านอาลีบินอบีตอเลบเนี่ยต้อง นะฮะเวลาท่านรับตำแหน่งมาเนี่ยต้องมาแก้ปัญหาภายใน ทั้งที่ในตอนแรกเนี่ยท่านอาลีไม่ ได้รับตำแหน่งจากการแต่งตั้งของพวก <coughs> คอวาริจแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยจำเป็นต้องมีคอลีฟะห์ อาลีเลยรับตำแหน่ง นะ รับตำแหน่งตรงนั้น และ อาลีต้องจัดการแก้ปัญหาภายในที่เกิดขึ้นระหว่างมุสลิมด้วยกันเลยทำให้การขยายอาณาจักรในยุคที่ท่านอาลีบินอบีตอเลบเนี่ยเป็นคอลีฟะห์เนี่ยได้ ไม่ค่อยมีการขยายอาณาจักรออกไปเนื่องจากต้องจัดการหาภายใน วาลิดก็เหมือนกัน นะวาลิดพอเวลาที่เขาได้รับตำแหน่งต่อจากพ่อของเขาเนี่ยและพ่อของเขาได้จัดการเคลียร์ปัญหาภายในได้ เขาก็ สามารถที่จะมีความคิดในการที่จะ ทำการขยายอาณาจักรออกไป นะว่าแผ่ขยายอิสลาม ความสวยงามของอิสลามออกไปนะ นี่คือความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้วะลีดบินอับดุลมะลิกนะได้เสียชีวิตใน ช่วงกลางของเดือนจุมาดัลอาคิเราะห์ปีฮิจเราะห์ศักราชที่96นะ โดยในตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขามีอายุ 46 ปี นะ และหลังจากที่วาลิดบินอับดุลมาลิกได้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ได้ทำการแต่งตั้งก่อนนะเขาแต่งตั้งเอาไว้ว่า คนที่จะเป็น คนรับตำแหน่งต่อจากเขาเนี่ย ก็คือสุไลมานบินอับดุลมาลิก และสุไลมานบินอับดุลมาลิกเนี่ยเป็นลูกของอับดุลมาลิกซึ่งเป็นลูกของกษัตริย์คนก่อนเหมือนกันเขาก็เดินตามเส้นทางที่วาลิด ได้วางเอาไว้แล้วก็สุไลมานเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นห่วงอย่างมาก นะเป็นห่วงเรื่องการปกครองเป็นห่วงเรื่อง อามานะห์ที่เขาได้รับมาเขาจึงมีความคิดที่ว่า สุไลมานเนี่ยเขาจะมีน้องอีกสองคน นะ ก็คือ ฮิชามบินอับดุลมาลิกแล้วก็ ยาซีดบินอับดุลมาลิก ที่รอรับตำแหน่งอยู่แต่ว่าสุไลมานได้มองเห็นว่า หลังจากถ้าเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาอยากจะเสียชีวิตไปโดยที่อะไรฮะมีคนที่เหมาะสมในการเป็นคอลีฟะห์ คือไม่ต้องการที่จะแต่งตั้งน้องขึ้นมา แต่มองว่าคนที่เหมาะสมหลังจากเขาเนี่ยคืออุมัรบินอับดุลอาซีซ นะเขาก็เลยมีการวางแผนเอาไว้ในการทำ อะไรฮะในการ เขียนคำสั่งเอาไว้ นะเขียนคำแต่งตั้งเอาไว้โดยที่ยังไม่ให้อ่านในตอนที่เขามีชีวิตอยู่ แต่ว่า ให้เอาคำสั่งนี้ออกมาในตอนที่หลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ว่า คอลีฟะห์หลังจากเขาเนี่ยก็คืออุมัรบินอับดุลอาซีซ พี่น้องครับเวลามีการอ่านคำสั่งนี้เนี่ยสุไลมานได้มีคำสั่งไว้ว่าถ้าใครขัดขืนคำสั่งอันนี้เนี่ยให้ จัดการได้เลย แต่พอเวลาที่มีคำสั่งนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้พี่น้องของสุไลมานได้ไม่ค่อยพอใจ ว่าทำไมเอาตำแหน่งให้กับคนอื่นคนที่ไม่ใช่น้องในไส้ ซึ่งจริงอยู่ว่าอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเพราะอับดุลอาซีซกับอับดุลมาลิกเนี่ยเป็นพี่น้องกัน แต่สุไลมานมองดูว่าอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ยคือคนที่มีความเหมาะสมในการที่จะเป็นคอลีฟะห์ต่อจากเขาเขาก็เลยแต่งตั้งอุมัรบินอับดุลอาซีซแต่ว่าสุไลมานไม่ต้องการที่จะให้ฟิตนะห์เกิดขึ้นในยุคการปกครองของเขา เขาก็เลยเขียนในจดหมายนั้นว่าแล้วคนที่จะมารับตำแหน่งหลังจากอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ย ก็คือฮิชาม ก็คือน้องของเขา เขาว่าเขียนเอาไว้เลย นะว่าหลังจากอุมัรเนี่ยก็คือให้น้องเขามาเพื่อให้ปัญหามันได้คลายไปในตอนยุคของเขา <coughs> และแน่นอนนะในเวลาที่อุมัรบินอับดุลอาซีซได้ขึ้นเป็นคอลีฟะห์เนี่ย เดี๋ยวอุมัรก็ต้องเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นคนที่ทำการแก้ปัญหาตรงนี้ นะในเรื่องของการปกครองและนี่คือ ในยุคการปกครองของวะลีดบินอับดุลมาลิกแล้วก็น้องชายของเขาสุไลมานบินอับดุลมาลิกแล้วสุไลมานก็ได้แต่งตั้งผู้ที่มีความเหมาะสมนะ ที่เป็นทั้งคนที่มีความเก่งในเรื่องของการปกครอง นะก็คืออุมัรบินอับดุลอาซีซอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ย เขาก็ได้แต่งงานกับลูกสาวของ อับดุลมาลิกบินมารวาน นะก็คือได้เป็นอะไรฮะเป็นน้องเขยของสุไลมานนะว่าง่ายๆนะแล้วก็เป็นพ่อตาของเขาก็เป็นคอลีฟะห์ที่ก่อนจากสุไลมานก่อนจากวะลีดนะเพราะฉะนั้นอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ยก็มีความเกี่ยวพันกับครอบครัวนี้ทั้งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน นะทั้งเป็นหลานของอับดุลมาลิกแล้วก็ทั้งเป็น น้องเขยของกษัตริย์เป็นลูกเขยของกษัตริย์นะมีความพัวพันอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งอุมัรบินอับดุลอาซีซขึ้นเป็นคอลีฟะห์เนี่ย ก็ได้มีการยอมรับในระดับหนึ่งกับคนกลุ่มนั้นแล้วการที่ความฉลาดของสุไลมานที่แต่งตั้งฮิชามต่อจากเขาเนี่ยทำให้ทุกคนมีความ สงบนิ่งและทุกคนมีการเงียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะว่าอุมัรบินอับดุลอาซีซผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่เราอาจจะเคยได้ยินกันอยู่นะว่าเขาคือคนที่มีความเก่งในเรื่องการปกครองเนี่ยเขาจะมีการปกครองที่ มีความ รอบคอบหรือว่ามีความดีงามขนาดไหนผลงานเขาจะมีอะไรบ้างในการปกครองของเขา นะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะวันนี้ก็ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม